เรื่องนี้ ผู้ที่ส่งมาเป็น case study ก็เป็นอุบาสกในวัดนี่แหละ มีวัตถุประสงค์อยากจะให้ case study นี้เนี่ยเป็นบุญเป็นกุศล ให้ถึงแก่ บิดาที่ละโลกไปแล้ว แล้วก็ ตัวก็จะได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรมมา ได้เขียน มายาวพอสมควรแต่ก็สรุปสั้นๆกันแล้วกัน เจ้าตัวจะได้รู้ว่าหลวงพ่อกำลังพูดถึงบิดาเพราะจะไม่เอ่ยชื่อ บิดาเป็นคน รูปหล่อ น้ำหนัก125 กิโล คือหล่อแบบซูโม่ท้วมๆเพราะว่าเป็นโรคเบาหวาน
ครับ อ๋อ
ประเภทพันโรแมนติกเนี่ย หวานทีเดียว ความดันเอ่ย แล้วก็หลายโรค จนกระทั่ง เป็นอัมพฤกษ์ด้วย
ครับ
ท่านเสียชีวิตเมื่ออายุ48ปีอย่าลืมนี่ฝันในฝันนะ
ครับ
ฝันในฝัน
ครับ
ฝันไปแล้วก็ว่าไปเรื่อยเปื่อยกันไป
ครับ
ให้ฟังสบายอกสบายใจ อาชีพของท่านน่ะทำเลี้ยงครอบครัวมา ฆ่าหมู
โอ้
หมูเป็ด
โอ้
ปลามั่ง แล้วก็ ท่าน รักการพนันเป็นชีวิตจิตใจ
โอ้
โดยเฉพาะสูงสูงต่ำต่ำลูกเต๋า
ครับ
สูงก็เรียกไฮต่ำก็เรียกโล
ครับ
ไฮโล
ไฮโลครับ
โอ้ <laughs> สูงมั่งต่ำมั่ง
ใช่ครับไฮโลครับ
มีลูกเต๋าเขย่าเขย่า
ครับ
แล้ว ก็ขายเหล้าด้วย
โอ้
นะเขียนหวย เรียกว่าอะไรสารพัดที่เป็นทางมาแห่งรายได้
ครับ
ก็เอามาเลี้ยงครอบครัวแต่ ก็เป็นผู้มีจิตใจงาม คือบุญกระทำกรรมก็สร้าง ท่านจะช่วยเหลือชุมชน จนกระทั่งเป็นที่รักของชุมชน แล้วก็เป็นกรรมการวัด
อ๋อ
เรียกว่าบุญอะไรต่างๆเนี่ย ที่เกี่ยวกับวัดและท่านทำหมดเลย
ครับ
ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นกรรมการของวัด ข้างบ้านแถวๆนั้นแหละเพราะฉะนั้นพระก็รักโยมก็รักแต่อาชีพก็ส่วนอาชีพ
ครับ
แล้วก็ โอ้ตอนที่ท่านป่วย ลูกชายเนี่ยที่ไปมาเป็นอุบาสกในนี้เนี่ยก็เป็นคนใจบุญมาตั้งแต่เด็กๆมาบวช เป็นธรรมทายาท แล้วก็ส่งเรื่องราวไปให้ท่าน โยมพ่อเขากำลังป่วยอยู่ไม่ได้มาแต่ได้ฟังเรื่องราวกับเรื่องปิติ
ครับ ครับ
ก็จะเล่าให้ลูกค้าที่เข้ามาในร้าน ว่าที่ร้านท่านขายของชำ
ครับ
มานาน ได้ความปลื้มปีติยินดีทีเดียว แล้วก็ลูกชายก็ เป็น supervisor
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องกลับปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า
ครับ
ก็ส่งเรื่องราวไปที่บ้าน พ่อป่วยๆไม่รู้จะทำอะไรก็หยิบเอามาอ่านดังๆกัน
ครับ
ด้วยความชื่นอกชื่นใจทีเดียว โลกก็สร้างพระธรรมกายประจำตัว
ครับ
ให้ด้วย แล้วก็ จะทำบุญอะไรทุกๆบุญที่เป็นไวยาวัจมัย ช่วยเหลือกิจการงาน ของพระศาสนา ตั้งแต่ก่อนเป็นอุบาสกก็ต้องมาเป็นอุบาสกไม่เคยขาดเลยเนี่ย ก็นึกถึง พ่อตลอดอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพราะนั้นพอวัดก็ทำกรรมก็สร้าง นะจ๊ะ ทีนี้ อีตอนใกล้จะละโลก เราคงจะ จำกันได้เพราะเราศึกษามาหลาย case study แล้วใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องใสเรื่องหมอง
ครับ
นะเรื่องใสเรื่องหมอง ไอตอนฉากสุดท้ายนี่สำคัญ
ครับ
สงครามชิงภพนี่แหละ จะหมองจะใสขึ้นอยู่กับ สิ่งที่ได้กระทำเอาไว้
ครับ
เป็นอจินกรรม แล้วมันก็มาฉายให้เห็น ตอนใกล้จะละโลก ของท่านแปลก คือมีทั้งภาพบุญภาพบาป
อ๋อ
มันสลับกันมาทีเดียว
อ๋อครับ
ภาพบุญก็มีภาพบาปก็มี ฆ่าหมูฆ่าเป็ดฆ่าปลา
ครับ
เล่นการพนัน
ครับ
แล้วก็เขียนหวยใต้ดิน ขายเหล้าขายบุหรี่ขายอะไรต่างๆเหล่านั้น
ครับ
แล้วก็กิจกรรมงานส่วนรวมสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือชุมชน เป็นผู้นำชุมชนเป็นกรรมการวัด บุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่อะไรก็ ทำกันไปตามภาษาอย่างนั้นแหละมาฉายให้เห็นสลับกัน เพราะนั้นบางช่วงท่านก็ใส
ครับ
บางช่วงท่านก็หมอง
ครับ
สลับกันไปสลับกันมาเนี่ย เราเคยฟัง case study เรื่องคนฆ่าหมูมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ แต่นั่นเป็นอจินกรรม ภาพชัดเจน
ชัดครับ
แต่เรื่องบุญไม่ค่อยจะมี
ครับ
ชัดเจนจึงไปมหานรก
นรกครับ
แล้วก็ ทั้ง ภรรยาลูกหลานลูกเขยอะไรช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้มาอยู่ในขั้นตอนที่ รอคอยจะไป ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
กำลังคอยอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ตามกำลังบุญจะต้องไปเป็นกุมภัณฑ์ ก็เป็นยักษ์
ครับ
ที่ มีหน้าที่หมุนเวียนกันไปในยมโลก
ครับ
แต่ยังไม่ได้ไปตอนนั้น
ครับ
ตอนนี้ยัง
ครับ
ไปคอยดูอะไรตรงนี้อยู่ จำได้ไหม
จำได้ครับ
แต่ว่านี่ฆ่าหมูฆ่าอะไรต่างๆกับบุญบาปก็มันสลับกันมาให้เห็นนั่นนี่แหละ เดี๋ยวมองเดี๋ยวใสเดี๋ยวมองเดี๋ยวใส จนกระทั่งตอนสุดท้าย ใส มากกว่าหมอง
อ๋อ
หลุดพลั่วไปเลยเนี่ย หลุดจากร่างก็อยู่ภายในบ้าน
ครับ
เวียนเวียนกันอยู่7 วันในเมืองมนุษย์
ครับ
ก็ เห็นกิจกรรมอะไรต่างๆก็เห็นนะเนาะ
ครับ
รูปร่างก็ยังเหมือนเดิมรูปหล่อ125 กิโล
ครับ
วนเวียนอยู่ในบ้าน
ครับ
พูดกับใครคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่อง เห็นชัดเลยนั่นแหละ เวลาเข้าไป ตั้งศพไปอะไรละก็ไป
ครับ
ทำกันอยู่อย่างนั้นแหละ พอครบ7 วันน่ะ เจ้าหน้าที่เขตปกครองซึ่งเป็นภูมิเทวา
ครับ
ท่านก็มาเลย มาบอกว่า นี่ บุญของเธอนะ ก็มีกรรมเธอก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย เธอจะต้องไปเป็น เวมานิกเปรต
เว
ซึ่งเป็นเปรตตระกูลหนึ่งใน12ตระกูล เวมานิกเปรตจะได้จำง่าย
ครับ
เวมานิกเปรต เปรตซึ่งมีวิมาน
อ๋อ
คือ บางพวก กลางคืนเป็นเปรตกลางวันเป็นเทวดา
อ๋อ ครับ
บางพวกกลางวันเป็นเปรต กลางคืนเป็นเทวดา
ครับ
นี่แปลกดีนะ
ครับ
ก็ วิมานของเธอเนี่ยอยู่ตรงซอกเขา ใกล้ๆแถวบ้านนั่นแหละ
อ๋อ
เป็นเนินๆไปเดี๋ยวจะพาไป
อ๋อ
ก็พาไปเลย
ครับ
วิมานเป็น เงิ
ครับ
นขาวๆแต่ก็มีคลิปทองนิดๆหน่อย
ครับ
ๆรูปร่างรูปหล่อพอผ่านซุ้มประตูไปเนี่ย อ้วนๆมันหายไปเลยแหละ
อ๋อ
125
อ๋อ
ก็เหลือพอดีพอดี
อ๋อ
สักประมาณ70อะไรเนี่ย
นอ
70 กิโล
ครับ
กำลังสะโอดสะอง
ครับ
72 73อะไรเงี้ย
อ๋อ
นั่นแหละหุ่นดี พอเข้าไปสู่ในวิมานร่างก็ จะกลายเป็นภูมิเทวา
ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีบุญอะไรมากนี่ก็เป็นบุญเกิดจากการ ช่วยเหลือกิจการงานสงฆ์
ครับ
แล้วก็สังคมสงเคราะห์ แล้วก็บุญที่ ลูกชายทำตั้งแต่
ครับ
บุญบวชธรรมทายาท
ครับ
พระธรรมกายประจำตัว
ครับ
และบุญที่เป็นไวยาวัจจมัยช่วยเหลือ กิจการงานพระศาสนาอุทิศไปให้อยู่เรื่อยๆถ้าไม่มีบุญตรงนี้นะ
อืม
นู่นแหละ ไปก็คล้ายๆกับ ที่กำลังคอยจะไปเป็นกุมภัณฑ์อยู่นี่แหละ
อ๋อ
ไปไกลทีเดียว
โอ้
จะได้เดินทางไกล
ครับ
แต่นี่เดินทางใกล้
ครับ
วิมานก็อยู่บนเชิงเขาเป็นซอกซอกซอกเขา
ครับ
แต่ไม่มีบริวารนะจะไม่เหมือนกับ เอาวิมานบนสวรรค์
อ๋อครับ
เขาจะมีบริวาร
ครับ
ที่เกิดด้วยบุญจำได้ไหม
จำได้ครับ
จำกันได้นะ ก็อยู่ลำพังคนเดียว
ครับ
แต่ก็จะมีพวกอาหารทิพย์อะไรต่างๆตามกำลังบุญที่
อ๋อ
ตัวได้ทำเอาไว้
ครับ
ตอนกลางวันก็จะเป็นเทวดาอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่พอตกกลางคืน ตรงนี้สิ มันเล่าร้อน
อ๋อ
มันอยู่ในวิมานไม่ได้มันร้อนลน
อ๋อ
ทุรนทุรายทีเดียวเนี่ย ต้องออกมา
ครับ
ร้อนลนทุรนทุราย ร้อนมากๆเลย ด้วยอานุภาพแห่งบาปที่ทำเอาไว้เนี่ย
ครับ
โอ้โหออกมาพอพ้นซุ้มประตูเท่านั้นแหละ ร่างที่เป็นเทวดาเนี่ยสมมติเป็นเนินอย่างนี้นะ
ครับ อ๋อครับ
เนินลง
ครับ
เชิงเขาไงนึกออกไหม
ครับ นึกออกครับ
จะเป็นซอกและวิมานอยู่
ครับ
พอซุ้มพอหลุดมาปั๊บ ก็อยู่กลางอากาศเลยลอยไปกลางอากาศ รูปร่างเปลี่ยนเลย เรื่องบาปนี่ กับเรื่องบุญนี่มันอัศจรรย์จริงๆจากเทวดาก็เปลี่ยนรูป
ครับ
เป็นเปรต
โอ้
มีรูปร่างนี้ รูปร่างเหมือนหมู
โอ้
หัวเป็นหมู
ครับ
ตัวเป็นหมู
ครับ
ขาเป็นหมู
ครับ
แต่เท้าเป็นเป็ด
อ่า
แขนเป็นปีก
อ๋อ
ปีกเป็ด
อ๋อ
นึกออกไหม
ครับ
ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วก็ กรรมที่ขายสุรา
ครับ
กับเขียนหวย
เขียนหวย
มันทำให้เขาร้อนเนี่ย ให้เขาลุ่มหลงมัวเมา
อ๋อ ครับ
กับเป็นนักคณิตศาสตร์
ครับ
หวังรวยแต่จนมากกว่ารวย
ครับ ครับ
นานๆจะรวยสักที
ครับ
แต่มันจนเยอะกว่ารวย
ครับ
ขายเหล้าไฟมันลุกท่
โอ้
วมตัว แล้วก็บนหัวเนี่ย มีลูกเต๋าเหล็ก
โอ้โห
เอ้ยลูกเต๋า หล่นใส่หัวจะเยอะแยะเลย
โอ้
ลงมาจากท้องฟ้าลุกเป็นไฟ
ครับ
ตุบตับตุบตับตุบตับแล้วก็มีแบนๆเหมือนเหล็กแบนๆบางๆสี่เหลี่ยมผืนผ้า
โอ้ โอ้ ครับ ครับ
ก็หล่นใส่หัวแต่ว่าน้อยกว่า ลูกเต๋า
โอ้
แล้วของท่านเขียนเล่าไว้ด้วยว่า คุณแม่เล่าให้ฟังว่าตอนตายใหม่ๆเนี่ย ตัวท่านใหญ่ ใส่ไปลงในบ้านหลังสุดท้ายเนี่ย
ครับ
มันปิดฝาไม่ได้
โอ้
ปิดหลังคาไม่ได้
ครับ
ก็เอาลูกเต๋าใส่ลงไปแล้วปิดได้
อ๋อ
แสดงว่ารักเหลือเกิน
โอ
เรียก I love ลูกเต๋า
้
โอ้โห
โอ้
ไอ้ลูกเลิฟ
ครับ
แต่เป็นลูกเต๋า
ครับ
หล่นใส่หัวตลอดเลย ไฟลุกท่วม และมีหางเป็นปลา
โอ้
มีหางเป็นปลาขาเป็นหมูเท้าเป็นเป็ด
ครับ
ตัวเป็นหมูหัวเป็นหมู แขนเป็นปีกปีกเป็ด อย่างนั้น แต่ว่า กลางวันเมืองมนุษย์เป็นเทวดา
ครับ
กลางคืนระยะเวลาเมืองมนุษย์12 ชั่วโมงเป็นเปรตจะสลับกัน
ครับ อ๋อครับ
ตอนใหม่ๆอย่างนั้นน่ะนะ
ครับ
ทีนี้ลูกก็ไม่รู้ว่าตายอยู่ไหน
ครับ
เพราะลูกก็มีความคิดว่า สักวันหนึ่งจะต้องไปหาให้ได้
ครับ
เหมือนคุณยายท่านยังไปหาพ่อได้
ครับ
ลูกชายก็คิดอย่างนี้เนี่ย แต่ก็พอมาฟังฝันในฝันบ่อยๆบอก โอ้โห กว่าจะไปถึงตรงนู้นเอาทางลัดก่อนดีกว่า ก็อย่างเนี้ยแล้วก็ ส่งรายการฝันในฝันไปให้ แม่ซึ่งยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ก็ยังทำอาชีพเดิมอยู่
อ๋อ
คือยัง อาค้าปลาค้าเหล้า
ครับ
แล้วก็จดตัวเลข
ก็
หวยอะไรต่างๆเหล่านั้น
อืม
แต่บุญก็ทำนะ
ครับ
แล้วก็จะมาฟังรายการฝันในฝัน นี่คือเวมานิกเปรต แต่ตอนช่วงนี้เนี่ย มีบริวาร แต่บริวารไม่ได้เกิดจากบุญ เกิดจากพวกที่มีกรรมอย่างนี้เป็นเวมานิกเปรต
อ๋อ
แต่ว่า ไม่มีวิมานอยู่
อ๋อ
หัวหน้าเขตก็เลยเอาไปอาศัยในวิมานก็เลยไปเป็นบริวาร
อ๋อ อ๋อ
ได้มีเวมานิกเปรต
ครับ
พันเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าไม่มีวิมานอยู่
ครับ
ไปเป็นบริวารอยู่
ครับ
ตอนนี้ก็ไม่เหงาก็มีพรรคมีพวกแล้ว ตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีทาง ที่จะช่วยให้รอดได้คือลูกชายต้องปฏิบัติ ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ครับ
ต้องไปโปรดแม่ให้ได้
ครับ
เพราะตอนนี้ แม่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ยังดีมันระหว่าง
ครับ
ก็ต้องไปให้แม่ เชื่อร้อยไม่เชื่อแต่ก็ศูนย์อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็นั่งธรรมะไอทานรักษาศีลเจริญภาวนา จะได้ช่วยได้เพราะอยู่ในภูมิที่ช่วยได้
ครับ
ในเวมานิกเปรตจำได้ไหม
จำได้ครับ
จำได้อยากเป็นไหม
ไม่อยากครับ
อยากเห็นไหม
อยากครับ
อยากเห็นหรืออยากเป็น
อยากเห็นครับ
อยากเห็นไม่เป็นไรนะจ๊ะเพราะเวลาเราเห็นเนี่ย เราต้องเห็นด้วยธรรมกาย
ครับ
เวลาธรรมกายไปเห็นเนี่ย มันธรรมดา คือธรรมกายเนี่ยเวลาท่านดูท่านจะดูแบบนี้ มีอะไรให้ดูก็ดูไป
อ๋อ
ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น
อ๋อครับ
เวลาพระธรรมกายดูเนี่ยท่านจะ มีอารมณ์อย่างนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เหมือนให้ดูข้างในนี่แหละเหมือนกันเลยเพราะนั้นเวลาท่านดูเวมานิกเปรตเนี่ย มีเวมานิกเปรตให้ดูท่านก็ดูไป
ครับ
ดูไปเรื่อยๆใจท่านก็สบาย โดยไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้น
ครับ
อย่างนี้น่าไปเห็นไหม
น่าครับ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย
เรื่องนี้ ผู้ที่ส่งมาเป็น case study ก็เป็นอุบาสกในวัดนี่แหละ มีวัตถุประสงค์อยากจะให้ case study นี้เนี่ยเป็นบุญเป็นกุศล ให้ถึงแก่ บิดาที่ละโลกไปแล้ว แล้วก็ ตัวก็จะได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรมมา ได้เขียน มายาวพอสมควรแต่ก็สรุปสั้นๆกันแล้วกัน เจ้าตัวจะได้รู้หลวงพ่อกำลังพูดถึงบิดาเพราะจะไม่เอ่ยชื่อ บิดาเป็นคน รูปหล่อ น้ำหนัก125 กิโล คือหล่อแบบซูโม่ทุ้มๆเพราะว่าเป็นโรคเบาหวาน
ครับ อ๋อ
ประเภทพันโรแมนติกเนี่ย หวานทีเดียว ความดันเอ่ย แล้วก็หลายโรค จนกระทั่ง เป็นอัมพฤกษ์ด้วย
ครับ
ท่านเสียชีวิตเมื่ออายุ48 ปีอย่าลืมนี่ฝันในฝันนะ
ครับ
ฝันในฝัน
ครับ
ฝันไปแล้วก็ว่าไปเรื่อยเปื่อยกันไป
ครับ
ให้ฟังสบายอกสบายใจ อาชีพของท่านน่ะทำเลี้ยงครอบครัวมา ฆ่าหมู
โอ้
หมูเป็ด
โอ้
ปลามั่ง แล้วก็ ท่าน รักการพนันเป็นชีวิตจิตใจ
โอ้
โดยเฉพาะสูงสูงต่ำต่ำลูกเต๋า
ครับ
สูงก็เรียกไฮต่ำก็เรียกโล
ครับ
ไฮโล
ไฮโลครับ
โอ้ สูงมั่งต่ำมั่ง
ใช่ครับไฮโลครับ
มีลูกเต๋าเขย่าเขย่า
ครับ
แล้วก็ขายเหล้าด้วย
โอ้
นะเขียนหวย เรียกว่าอะไรสารพัดที่เป็นทางมาแห่งรายได้
ครับ
ก็เอามาเลี้ยงครอบครัวแต่ ก็เป็นผู้มีจิตใจงาม คือบุญกระทำกรรมก็สร้าง ท่านจะช่วยเหลือชุมชน จนกระทั่งเป็นที่รักของชุมชน แล้วก็เป็นกรรมการวัด
อ๋อ
เรียกว่าบุญอะไรต่างๆเนี่ย ที่เกี่ยวกับวัดและท่านทำหมดเลย
ครับ
ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นกรรมการของวัด ข้างบ้านแถวๆนั้นแหละเพราะฉะนั้นพระก็รักโยมก็รักแต่อาชีพก็ส่วนอาชีพ
ครับ
แล้วก็ โอ้ตอนที่ท่านป่วย ลูกชายเนี่ยที่ไปมาเป็นอุบาสกในนี้เนี่ยก็เป็นคนใจบุญมาตั้งแต่เด็กๆมาบวช เป็นธรรมทายาท แล้วก็ส่งเรื่องราวไปให้ท่าน โยมพ่อเขา